สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับหลายๆ ท่านก็สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาในช่วงนี้ ส่งวันเดือนปีเกิดมาว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนนะคะ หรือท่านที่ลงทะเบียนไปแล้วค่ะ อยากจะสอบถามว่าจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ท่านหนึ่งค่ะ ท่านสอบถามมาเกิดวันที่ 18 ตุลาคม 2508 ท่านเกิดวันที่ 18 ตุลาคม 2508 ค่ะ สอบถามว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหน ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา 18 ตุลาคม 2508 ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ช่วงนั้นท่านอายุ 59 ปีค่ะ ในปีงบประมาณ 2568 นะจ๊ะ ปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้น เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 อายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านสอบถามมาว่าจะเริ่มลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนนะคะ ท่านสามารถที่จะเริ่มลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะ บัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม เลือกเอาบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ท่านใช้ทำธุรกรรมอยู่โดยตลอดค่ะ มีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนเป็นปกตินะคะ บัญชีที่เดินตามปกติค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ. น้อยเข้ามา 18 ตุลาคม 2508 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ไม่ควรเกินเดือนตุลาคม 2568 เพราะอะไร เพราะว่า ผอ. น้อยไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวนะจ๊ะ ถ้าลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ค่ะ ลงในช่วงนี้ก็คือเริ่มลงได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ไม่ควรเกินเดือนตุลาคม 2568 เพราะว่าลงแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 18 ตุลาคม 2568 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ. น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ. น้อยเพิ่มเติมนะจ๊ะ ค่ะ ก็ส่งวันเดือนปีเกิดมาค่ะ ผอ. น้อยจะดูให้ว่าท่านจะเริ่มลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหน หรือท่านใดที่ลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วค่ะ อยากจะสอบถามว่าจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะ ก็สอบถามเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ส่งวันเดือนปีเกิดมา ส่งช่วงที่ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุมานะคะ ใต้คอมเมนต์ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ. น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ. น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ